Netflix แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอันดับหนึ่งของโลกนะครับเขามีจุดเด่นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมออกกี้นะครับจากบริษัทหลักทรัพย์DAOLครับ
Netflix ทำธุรกิจอะไร แล้วรายได้มาจากไหนบ้าง
Netflix นะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในวงการสตรีมมิ่งวิดีโอซึ่งมี Market Share สูงสุดในอเมริกานะครับโดยที่ปัจจุบันมีลูกค้านะครับที่จ่ายเงินให้กับ Netflix เนี่ยกว่า 300 ล้านบัญชีทั่วโลกเลย ซึ่งจุดเด่นของ Netflix นะครับก็คือคุณภาพคอนเทนต์ที่หลากหลาย โดยรายได้แทบทั้งหมดนะครับของ Netflix เนี่ยมาจากแพ็กเกจ Subscription รายเดือนนะครับซึ่งมีทั้งแบบมีโฆษณาแล้วก็ไม่มีโฆษณานะครับซึ่งแบบไม่มีโฆษณาเนี่ยก็จะถูกสุดเนาะโดยที่ Netflix เนี่ยเราสามารถเปิดเข้าไปดูวิดีโอหรือว่าซีรีส์หนังเนี่ยได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับซึ่งจุดนี้นะครับก็เลยเป็นธุรกิจแบบใหม่ที่ไป disrupt ธุรกิจแผ่นเช่าหนังวิดีโอในแบบก่อนนะครับไปจนแทบจะหมดเลย
แล้วถ้าแบ่งรายได้ตามภูมิภาคล่ะ
รายได้ของ Netflix นะครับแบ่งได้ตามนี้มาจากฝั่งอเมริกาแล้วก็แคนาดาเนี่ยเยอะสุดเลยนะครับประมาณ 45% ของรายได้ มาจากยุโรปแล้วก็ตะวันออกกลางรวมกันประมาณ 30% นะครับแล้วก็มีลาตินอเมริการวมกับเอเชียแปซิฟิกนะครับอีก 25% โดยที่รายได้ฝั่งอเมริกาเนี่ยที่มันเยอะสุดนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการที่ Netflix เนี่ยสามารถเก็บเงินจากฝั่งอเมริกาได้มากกว่าภูมิภาคอื่นๆนะครับเช่นแพ็คพรีเมียมนะครับ4จอเนี่ยประมาณ 24.99 เหรียญคิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 850 บาทนะครับซึ่งแพงกว่าของไทยเนี่ยเกือบเท่าตัว
อะไรคือจุดแข็งของ Netflix
สิ่งที่ทำให้ Netflix เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในวงการสตรีมมิ่งนะครับก็ไม่ใช่เรื่องไหนอื่นนะครับแต่เป็นการที่มีคอนเทนต์คุณภาพนะครับที่หลากหลายมากมายเลยถึงแม้ว่า Netflix เนี่ยจะขึ้นราคามาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าคนใช้เนี่ยก็เลิกใช้ยากโดยคอนเทนต์ของ Netflix นะครับไม่ใช่แค่ว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์จากค่ายหนังหรือว่าซีรีส์มาให้พวกเราดูแต่ว่ายังมีเรื่องที่เขาเนี่ยอำนวยการสร้างเองอีกด้วยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเรียกว่า Netflix Original เช่น Stranger Things Wednesday นะครับ The Witcher Squid Game ที่เรารู้จักกันดี มี The Crown House of Cards มีซีรีส์ไทยมากมายนะครับที่เราเห็นกันหลังๆมา นอกจากนี้นะครับ Netflix เนี่ยยังเริ่มลงทุนในรายการที่เป็นกีฬานะครับแล้วก็พวก stream สดต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นการ live stream นะครับอเมริกันฟุตบอลนะครับ NFL มีการถ่ายทอดสด WWE มวยปล้ำรายการดังนะครับของโลกนะครับ
ทำไม Netflix ถึงยังโตได้อีก ทั้งที่ตลาดดูเหมือนว่าจะอิ่มตัวแล้ว
มีอยู่ 3 ข้อนะครับ ข้อแรกก็คืออย่างที่ผมเล่าไปนะครับว่า Netflix เนี่ยมีคอนเทนต์คุณภาพมากมายเลยทำให้คนเลิกใช้น้อยลงนะครับแล้วก็ขึ้นราคาได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อีกข้อหนึ่งเลยนะครับก็คือการที่ Netflix เนี่ยเริ่มจัดการกับคนที่แชร์รหัสกันข้ามบ้านเมื่อปีที่แล้ว หรือว่าที่เราเรียกกันว่า password sharing crackdown นะครับก็คือคนที่แชร์รหัสให้เพื่อนกันข้ามบ้านไปก็จะต้องแยกย้ายกันไปเปิดบัญชีใหม่นะครับเพราะว่า Netflix เนี่ยตั้งใจจะให้พวกเราเนี่ยสามารถแชร์รหัสด้วยกันกับแค่คนในครอบครัวในบ้านหลังเดียวกันเท่านั้น ถ้าจะไปแชร์ให้เพื่อนเนี่ยจะต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับในไทยก็สักประมาณ 99 บาทต่างประเทศก็ประมาณ 7-8 เหรียญสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ Netflix เนี่ยสามารถโตได้ต่อจากทั้งในแง่ผู้ใช้ที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ทั้งในแง่ที่สามารถเก็บเงินได้เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเอง นอกจาก 2 ข้อนี้นะครับก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Netflix เนี่ยพยายามจะรุกตลาดเกิดใหม่มากขึ้นนะครับเช่นอินเดียนะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเราแล้วก็แอฟริกา ผ่านการทำคอนเทนต์ที่เป็น original ที่อิงความเป็นท้องถิ่นในภูมิภาคนั้นมากขึ้น เช่นในไทยบ้านเราเนี่ยก็มีซีรีส์ดังมากมายเลยที่เป็น Netflix Original นะครับเช่น Hunger สืบสันดานสาธุ แล้วก็อยากกลับบ้านเป็นต้นนะครับ
ธุรกิจโฆษณาของ Netflix เริ่มเติบโตแล้วใช่ไหม?
ใช่ครับ อันนี้เป็นหมากตัวใหม่ตัวหนึ่งเลยครับของ Netflix ที่จะเติบโตหลังจากนี้นะครับ โดยที่ตั้งแต่ Netflix เนี่ยเปิดตัวบริการที่มีโฆษณา หรือว่า Standard with Ad ซึ่งมีราคาถูกที่สุดในบริการทั้งหมดนะครับไปเมื่อปี 2023 เนี่ยรายได้จาก ad นะครับหรือว่าจากโฆษณาของ Netflix เนี่ยก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจะยังเป็นสัดส่วนที่น้อยนะครับคิดเป็นประมาณแค่ 3%ของรายได้รวมในปีที่แล้ว แต่ว่าก็มีแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยที่บางประเทศนะครับจำนวนคนที่สมัครเข้ามาใหม่นะครับครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือสมัครแพ็คนี้เลยนะครับ Standard with Ad Netflix นะครับวางเป้านะครับจะให้รายได้จากโฆษณาเนี่ยโตกว่าเท่าตัวในปี 2025 นี้ แล้วก็ Netflix เนี่ยพยายามจะใช้ระบบหลังบ้านที่เป็นโฆษณานะครับของตัวเองมากขึ้นแทนการพึ่งพาบริษัทภายนอก ก็จะช่วยให้ Netflix เนี่ยสามารถควบคุมนะครับ user experience ได้ดีขึ้น สามารถยิงโฆษณาได้ตรงใจนะครับถูกใจกับผู้ที่จะมาลงโฆษณาได้มากขึ้นนั่นเอง
Netflix มีความเสี่ยงอะไรที่เราควรระวังบ้าง
มีอยู่ 3 ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือการลงทุนในคอนเทนต์กีฬาแล้วก็ไลฟ์สดต่างๆ ก็อาจจะใช้เงินลงทุนที่สูงนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้คุ้มเงินกับที่ลงทุนไปก็ได้ ซึ่งตรงนี้นะครับจะยิ่งดุเดือดยิ่งขึ้นนะครับถ้าการแข่งขันเนี่ยสูงขึ้น เช่น Disney Plus Amazon Prime Video HBO Max แล้วก็ Apple TV Plus เป็นต้น ข้อต่อมานะครับก็คือการลงทุนในธุรกิจโฆษณาของ Netflix เนี่ยยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น ในการสร้าง user experience ให้ดีนะครับเวลาที่มีโฆษณาเข้ามา การจะทำให้โฆษณาเนี่ยตอบโจทย์ให้กับ advertiser ที่มาลงนะครับก็ยังเป็นโจทย์ที่ Netflix จะต้องจัดการกันต่อไป สุดท้ายนะครับก็คือปัญหาที่ทุกคนน่าจะเจอกันอยู่แล้วนะครับก็คือปัญหาที่ผู้คนนะครับชอบจะใช้ช่องทางที่ผิดลิขสิทธิ์ในการเสพคอนเทนต์ต่างๆนะครับแทนที่จะไปใช้ช่องทางที่ถูกลิขสิทธิ์ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นปัญหาให้ Netflix เนี่ยเก็บเงินได้จากผู้ใช้พวกนี้ยากขึ้น แล้วก็เป็นปัญหาที่ไม่เพียงแต่ Netflix นะครับแต่ว่าคู่แข่งรายอื่นๆเนี่ยก็กำลังเจออยู่เหมือนกัน
Netflix ติดบ้านก็มีแล้ว ถ้าอยากมี Netflix ติดพอร์ตบ้างต้องทำยังไงคะ
ครับผมก็คิดว่าทุกคนน่าจะมี Netflix ติดบ้านกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่มี Netflix ติดพอร์ตนะครับก็สามารถลงทุนได้นะครับผ่าน DAOLSEC Smart Foreign นะครับหรือว่า The Article นะครับ NFLX 80 ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ลงได้ด้านล่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ